โอ้โอ้ย มันเป็นแบบนี้อ่ะ <laughs> ฉันนั่นเหรอคะพอดีว่าเพิ่งย้ายมาเหมือนกันนะคะว้าย โอ้ยตูดออก มาแล้วจ้า โอ้โห ทนการเรียกร้องไม่ไหวนะคะ มีน้องๆนะคะที่มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าให้ปอเนี่ยมารีวิวหน่อยนะคะพี่อัปเดตแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยลืมเกมนี้กันหรือยังนะคะ เพราะว่าผู้สร้างเนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะเว้ยสำหรับเกมนี้นะคะก็มีชื่อว่า Suminara Musumi นะคะ คือที่ปอเล่นอยู่เนี่ยทุกคนมันคือเวอร์ชั่นที่อยู่ในคอมนะ ซึ่งคลิปก่อนๆที่ปอเคยมารีวิวนะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นในมือถือนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะจะเป็นเวอร์ชั่น 1.8 นะคะ แล้วเขาก็ทำในเวอร์ชั่น PC ด้วยนะ โอ้โหแกบอกเลยว่าอำนวยฉันมากๆเลยนะ ความรู้สึกแรกที่ปอเข้าเกมมาเลยก็คือตัวเกมนะคะ อย่างลื่นเลยนะ แล้วเพื่อนๆค่ะดูตัวละครที่ปอเล่นอยู่ตอนนี้สิคะ โอ้โห ผมสีชมพูนะคะ แล้วก็มีตาสีชมพูด้วยนะ รวมถึงชุดนักเรียนนะคะที่มีความเป็นไทยนะคะ สุดยอดเลยนะคะปอว่านะชุดแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดม.ปลายปะแกคือตัวเกมอะลื่นมากเลยนะ คือไม่กระตุกเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูเนาะนี่สวัสดีจ้า เธอกำลังหาอะไรอยู่เหรอจ้า รู้สึกว่าเธอคนนี้เนี่ยกำลังจะเสิร์ฟอาหารเหรอ เราจะลองวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวเทเท่านั้นนะคะ ตัวเต็มยังไม่มานะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือจะเป็นหอประชุมนะคะ นี่ว่าแต่เธอจะเอาขนมไปให้ใครหรอ แต่ว่าในนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะ เดี๋ยวปอจะมาตามผู้หญิงคนนี้ไปแล้วกันนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะไปไหนอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนะคะ ดูสิว่าหล่อนจะเอาขนมไปให้ใครกันน่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ สวัสดี รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้นะคะ มันดูคุ้นๆเนาะ เหมือนตัวละครที่อยู่ในเกมเกนชินเลยนะคะ มีใครคุ้นๆบ้างปะทุกคนคือจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้แต่งตัวโคตรเท่เลยนะ มีความเป็นเสื้อผ้านักเรียนไทยถุงเท้าญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยว นี่เธอมีวิชาลอยตัวด้วยเหรอเนี่ย สิ่งที่ปอพบเจอนะคะ ก็คือตัวละครเนี่ยยังมีบั๊กอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ ว่าแต่ตัวละครเนี่ยหายไปไหนหมดหรอ แหมพวกเธอเนี่ยมาเข้าห้องเรียนน่ะ ก็ไม่เห็นจะบอกฉันเลยนะ ตัวละครสองคนนี้คืออะไรอะคือแบบว่าผมหายไปไหนคะ เฮ้ยอะไรอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันน่ะจะมาเจอเธอที่นี่นะ สวัสดีค่ะ ฉันนั่นเหรอคะ พอดีว่าเพิ่งย้ายมาเหมือนกันนะคะ นักเรียนที่นี่เนี่ยดูแปลกๆนะคะ ถ้าถามว่าแปลกไหมหรอ ก็แปลกจริงๆแหละ ไม่ใช่แค่นักเรียนที่แปลกนะคะ แต่ว่าคุณครูก็แปลกค่ะ ดูท่าทางแล้วคุณครูเนี่ยก็น่าจะผมหายเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็มีในห้องนี้ด้วยนะคะหวัดดีพวกเธอ อันไหนคือห้องของฉันนะ เฮ้ย เอาดีๆ รอบนี้นะคะ มีผู้ชายด้วยนะ แกเอ้ย เลิศเกิน แล้วไหนคือโต๊ะของเราวะ ทุกคน อ๋อนี่ไง กดตัว E นะคะปึ๊บ โอ้ย เฮ้ยทุกคน เห็นอะไรไหมคะว่าบนโต๊ะของเราเนี่ย มันมีเข็มฉีดยาด้วยนะ แต่ว่าเราอะหยิบไม่ได้อะเดี๋ยวทีนี้ปอจะลองขึ้นมาดูชั้นบนดีกว่านะคะหวัดดีหวัดดีหุยต้นนี้โคตรสวยเลยอ๋อแล้วก็มีสองคนนี้นะคะกำลังนั่งหม่ำข้าวอยู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวทีนี้ปอจะไปตามหาอุปกรณ์นะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถใช้อะไรได้บ้างนะคะ เฮ้ย อันนี้เป็นท่าหัวเราะอุ้ย ว้าว โอ้ my god นี่คืออุปกรณ์ที่เรามีเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอันอื่นน่ะพอเข้าใจนะ แต่ว่าปืน ไม่เห็นหยิบได้เลยอะเอ้ย
My younger sister has something bothering her that she wants to tell me.
เอ้ย แต่ว่าเราอะก็คือกดคุยได้ นะ
Last night.
กดตัว P เพื่อรีเกมนะคะ ส่วนการหยิบอาวุธนั้นนะคะ ก็คือต้องกดตัว J เท่านั้นนะคะ นี่ไง เฮ้ย อะไรเนี่ย ทุกคน คือจะบอกว่าตอนนี้เราอะหยิบปืนนะคะ ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้อะ <laughs> เดี๋ยวปอจะมาลองกด
Everyone at our school. Felt so real.
ว้าย
I was terrified.
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ
Don't be afraid. I will protect.
ว้าวว้าย เฮ้ย อุ้ย อย่านะ อย่ามาทำฉัน หยุด คือตอนนี้อาวุธปืนอะใช้ได้นะแต่ว่าอาจจะดูตลกหน่อยนะคือวิธีการใช้อ่ะเราจะต้องนะคะเล็งตำแหน่งปืนอะให้มันตรงกับคนนะคะสวัสดีรุ่นพี่เฮ้ย
My younger sister has something bothering her that she wants to tell me.
เฮ้ยคนนี้คือหนามหัวใจเหรอ สงสัยตาใช่ว่ะโอ้ my god คือตอนนี้นะคะปอก็กำจัดรุ่นพี่ไปแล้วด้วยนะตอนนี้รุ่นพี่ก็ตายแล้วแถมหนามหัวใจก็ตายแล้วเช่นกันนะคะเราอยากรู้ว่าโอซานะอยู่ไหนเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะเก้าอี้เหรอเฮ้ย เมื่อกี้เจอแล้วโอซานะ เธอมาทำอะไรในห้องนี้เหรอนี่ฉันคิดถึงเธอจังเลยนะเพื่อน คิดถึงจับใจเลยล่ะเฮ้ยไอ้นี่มันหาอะไรอยู่วะฮะเน่เน่ให้ฉันช่วยเธอหาของไหมล่ะฮึ เอ้ยเดี๋ยวช่วยหาของให้ก็ได้ อ้าย เฮ้ย ว้าย ก็ให้ตูดออก ต้องกดตัว P นะคะเพื่อรีเกมเนาะคือปอจะบอกว่ามันมีคนหนึ่งนะคะหรือว่ากี่คนก็ไม่รู้นะซึ่งเขาอ่ะจะมีสเปรย์พริกไทยด้วยนะคะอันเนี้ยเราก็ต้องคอยดูดีๆนะคะก่อนที่เราจะฆ่าใครนะคะทุกคนสำหรับปอแล้วนะคะเวอร์ชั่น 1.8 เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะเพราะว่า1เลยนะมันคือเวอร์ชั่นในคอมนะคะส่วนเวอร์ชั่น Android นะคะก็รอก่อนนะคะถามว่าทำไมถึงยังไม่มีเวอร์ชั่น Android นะคะอันนี้ปอยังไม่รู้นะคะส่วนคลิปหน้าถ้าอยากให้ปอมาทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน